มา challenge สองเนาะ โอ้โหตัวฟ้าทั้งนั้นเลยอ่ะ ความได้เปรียบที่โล่งแจ้งเหรอ ตัวฟ้าทั้งนั้นด้วยอ่ะทำไงดีอ่ะเนี่ย เนี่ยแพ้ทางซูรุกิ เอาตัวอะไรไปปราบ นี่ก็เนี่ยแพ้ที่โล่งแจ้ง นี่ไม่แพ้ นี่ปานกลาง นี่ก็แพ้ที่โล่งแจ้งโอ้โหเนี่ย เอาตัวอะไรไปสู้อ่ะ หนักใจนิดนึง เอานี่ไปแทนดีกว่า เวลเจ็ดสิบ เอาระเบิดไปลง เอาซูรุกิไปคิดดู อืม ไม่ไว้ใจซูรุกิอ่ะ ใช้นี่ดีกว่า เอาซูรุกิดี ซูรุกิก็ damage เดี๋ยวไม่ทันเวลา เนี่ยฟ้า เอาฮิบิกิไปยิงอ่ะ ไม่รู้ไหวปะนะ
了解。さあ、かき。
ดูภารกิจก่อน ภายในแปดสิบวิ ชนะภายในแปดสิบวิทันไหม
夏。
ชนะภายในแปดสิบวิ ไหวมั้งนะ นะ ก็ตัวแทงที่โจมตีฟ้าก็มีเนี่ยซูรุกิอะ ไหวอยู่มั้ง น่าจะไหวอะ
イズナ、
ดูก่อน
参ります。
โอ้ยเนี่ยแดงหมดเลยอ่ะโอ้ย
動くね。
มันก็ไม่มีตัวฟ้าที่ยิ้มแล้วอ่ะ โอ้โจมตีมิดด้วย
支援射撃。
เริ่มไม่ปกติแล้วเนี่ยโจมตีมิดอย่างเงี้ย
忍法身体強化の術。
ดูดิโจมตีมิด เริ่มใหม่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ต้องยอมแพ้อย่างเดียว
痛いの痛いの。飛んでけー。
ては直撃。成功。
เนี่ยเฮ้ยโจมตีมิดอย่างเดียวเฮ้ย เหมือนจะต้องเอาเอาเอาทีมช่วยเหลือที่เสริมเสริมการตีแม่นมา
動くね。
เพราะเนี่ยมันโจมตีมิดอย่างเดียวเลยสังเกตไหมเนี่ยมิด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 กี่กี่ลูกอะ
い
ไม่ทันเวลาตานี้
支援射撃開始。
ต้องหาตัวละครนะเนี่ยช่วยเหลือที่แม่นยำเนี่ย ลงสองรอบแน่เลยอะ
うらえ
อย่ามิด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  ฮะ ก็ไม่แน่นะต้องต้องใช้น้องสองคนนั้นน่ะ
支援射撃
ชื่ออะไรนะ
開始。風が気持ちいい。
น้องกล้องอ่ะ เออ น้องสองกล้องเอามาบัฟบัฟเพิ่ม
回してみせます。
เพิ่มอะไรนะลืมชื่อ
水には通じません。
เอ้า ชนะเฉยเลย เอ้าอะไรเนี่ย เอ้ยมันยังเหลืออีกสิบตัวไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
当然の結果だ。何を着ていても成果には関係ない。
เอ้า โอ้เลยเวลามาหน่อยนึงอะ หรือมัน <laughs> เลยเวลามาเท่าไหร่ เอ้ยเลยเวลามาเนี่ย ก็ไม่ทันเวลาอยู่ดีอะ ถึงถึงจะสำเร็จอะตรงนี้ก็เหอะแต่มันไม่ทันเวลาไอไอภารกิจ challenge อะ นึกภาพออกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ภารกิจ challenge เนี่ย ภารกิจความสำเร็จเนี่ยอ้าไม่ผ่านผ่านต้องชนะไปในแปดสิบวิ
楽しいバカンスになるといいですね。
ที่ทำไงดี เออ ต้องไปอัพน้องกล้องนะ เนี่ยต้องต้องไปอัพน้องกล้องอ่ะเนี่ย เนี่ยคนเนี้ย เนี่ย เพราะเพราะผมเผื่อไงว่าบางคนอาจจะไม่มีมาชิโร่ชุดว่ายน้ำเงี้ยเพราะบัฟมาบัฟมาชิโร่ก็เพิ่มความแม่นยำนะเนี่ยสิบเอ็ดจุดแปด ใช่ไหม สิบเอ็ดจุดแปดเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปดูน้องกล้องดีกว่าน้องกล้องเพิ่มเท่าไหร่ น้องกล้อง น้องโด โนโน โนโดกะโนโดกะ เฮ้ย ก็เพิ่มอยู่นะ แต่น้องเขามี skill buff ไง skill buff เพิ่มไอ้นั่นอะ เฮ้ยถ้าไปมันจะมันจะทับกันไหมเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยเนี้ยเพิ่มความแม่นยำเนี่ย
ありがとうございます、先生。これからも頑張って、もっともっと観察していきます。
อัพเลยดีกว่า รู้สึกจะจำเป็นนะเนี่ย เห็นอย่างนี้ก็เหอะ เอ้า จะเปลืองไหมเนี่ย ทรัพยากรเรายิ่งน้อยๆอยู่อะ เพิ่มมาสักเวลห้าสิบอะเนาะ
ありがとうございます、先生。
เอ๊ะ
これからも頑張って、もっともっと観察していきます。
ทำไมแผ่นหมีผมมันน้อยอ่ะ ขาดสามแผ่น เอ้ยไม่พออีกหมด
暇だなぁ。
เอ้ย ตาย ทำไงดี รับหน่อย พอแล้ว อย่าอัพเยอะเลย อืม เอาอัพอีกอันนี้ ความแม่นยำพื้นฐาน อัพอีกดีไหมเนี่ย ไม่ใช้เลยอ่ะ อันเนี้ย โอ้ย มันไม่พออ่ะ เอาไปบัฟเนอะ ไม่ ไม่ มันก็ งั้นคนนี้ก็เพิ่ม เพิ่มไอ้เนี้ย เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ดิ อ๋อ นี่เพิ่ม เพิ่มค่าโจมตี ถ้าเอาไปนี่มันทับกันไหมเนี่ย ไม่จะทับนะ ไม่รู้มันทับเปล่าอ่ะ ต้องไปลอง หน้าทับอ่ะ โอ้ภายในกี่วิอ่ะ แปดสิบวิเหรอ หรือเจ็ดห้า
おかえり先生。
ความสำเร็จ ภายในแปดสิบวิ
あっ、
ทันเหรอ
先生。
เปลืองพลังงานอีกแล้ว โอ้ย รอบนี้ไม่เท่าไหร่นะ ไม่ ไม่จำเป็นต้องเอา เอานี่ก็ได้เนี่ย เปลี่ยนอย่างอื่น เปลี่ยน มันต้องทับกันแน่เลยอะผมว่า อ่ะ ลอง ดูก่อน อ้าว ไม่บอก ไม่บอกเปอร์เซ็นต์ อ้าว ทำไมขึ้นสีฟ้าเดียวอะ แสดงว่ามันทับเนาะ ลองเอาออก ใครดีฮะ นี่ก็แดงอีก ยิงเป้าหมายเดียวอะ เอาไปสองก็ได้ปะ อ่ะ ลอง ชนะภายในเท่าไหร่อะ แปดสิบวิ เจ็ดสิบห้าวิ อืม ทำไม่เป็นไรหรอก น้องเขามีนั่นไง อะไรอะ มี skill ไรเฟิลไหนยิงอะ ไม่เป็นไรอะ
皆さん、絆を信じてついてきてください。
<sighs> น่าจะมันมันมันไม่น่าจะมิดแล้วแหละ ลองยิงอ้าวยังมิดอีกอู้ โอ้ก็ก็ก็ไวกว่าเดิมอะเนาะ เอาบัฟไปก่อนเลย
これも忍
ล้ำหน้าไปเลยลูก
術みたいなものです。忍法身体強化の術。全部見えてますよ。
ผมไม่น่าให้ล้ำหน้าเลย
私の目から逃れることはできません。
เอ้ ยมีประโยชน์ก็วันนี้แหละน้อง เอ้ย อุ้ยเต็มเต็ม
くらえ。
ไวกว่าเดิมไหมเนี่ย อืม เร็วเร็วเร็วโอ้ยเร็วเร็วเดี๋ยวบอสโผล่มาแล้วโอ้ย ทันไหมเนี่ย โอ้โห
これも忍術みたいなものです。そこにいたんですね。身体強化の術。
ไม่ทันแน่เลยอ่ะ
いずれには通じません。
เห็นไม่กี่วิแล้วโอ้ยไม่ทันแล้ว
全部見えてますよ。休む暇もありませんね。
ไม่ทันแน่เลยโอ้ย
目標を
ทันไหมเอ่ย หนึ่งสองสองสองวิ โอ้ย ไม่ทันแน่เลยอ่ะดูไปดูกัน ก็เท่าไหร่อ่ะแปดแปดแปดสิบสองวิ แล้วมันกำหนดมาเท่าไหร่วะ
夏。
ไม่ทันโอ้ย กำหนดมาเท่าไหร่ แปดสิบวิโอ้โหพลาดสองวิเอง
さあ、
ไม่ทำไงดีอะ
夏季特別訓練を始めましょう。
ต้องไปอัพอะไรปะ เริ่มแล้วอะไรเนี่ย โอ้ย ทำไงดีทำไงดี รู้สึกต้อง อืม เอาไงดีเนี่ย บัฟมันก็ทับกันนะ เอามาชิโร่ออกดีกว่านะ เอาใครไปแทนดี น้องหูฟังผมก็ไม่ค่อยได้อัพอ่ะเนี่ยโคทามะ อืมเอาไงดี เอาโคทามะก็ได้เอาเอาไปอัพอีก ลองโคทามะไปแทนก่อนเนาะ เพิ่มเวลเป็นห้าสิบไป
この調和された力は、まるで洗練されたオーケストラのようですね。
อืม
一番。
เวลาห่างก็สองวิเอ้ากดกดไม่ได้ โอ้เสียข้าวฟรี เสียพลังงาน น้องมาชิโร่นี่รอยิงบอลเดียวก็ไม่ไหวนะ เอาใครไปบัฟ อยู่ไหนโคทามะ เอา damage ล้วนดีกว่า ซูรุกินี่ ได้ damage ยังไม่จัดอ่ะ เพราะเพราะด่านนี้คงไม่ต้องใช้แท้งหรอก เอานี่ไปแทนอะ อาซึอาซึนะ
アスナだよ。先生、よろしく。
อาซึนะก็เวลห้าแปดเอง อ่ะ มาลุย ชนะไปในแปดสิบวิ ทันไหมเนี่ย ว่าทันไหม
イズナ、参ります。
นี่กินเวลาสิบสี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้แดงสอง
私の耳はごまかせません。悪くない。スキャン完了。反射の術。手裏剣。覚悟しなさい。緊急回避です。
เกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่ม
全部見えてますよ。
รีบล้าง skill ให้หมด
誰にも私を止められない。
โอทามะวนแล้ว
すべて把握しました。
เพิ่มอีกรอบ
見つけました。時を手裏剣。
ทันนะตานี้ผมว่าทัน บัฟอีก
そこにいたんです
เร็ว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 
一発
เกินไปอย่างเงี้ย เนาะ
発射。
เหลือยี่สิบวิเหลือยี่สิบวิ
すべて把握しました。
ไวๆสิโอ้ยโอ้ช้าจังเลยอะไรเนี่ย
逃がさない。
ยิงไปลูกยิงไป เอ้ายิงมิดเหรอ
見つけました。全部見えてます。
โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอ้ยโอ้ไม่ทันอีกแล้วเอาทัน
十。
ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันจ้ะ
勝利勝利。
โอ้ยหนึ่งนาทียี่สิบวิ ไม่ทันพอดี โอ้คลิปนี้ยาวมากเลยเนี่ย เอ้ามันรอโหลดอะไรเนี่ย สรุปได้ไม่ได้ได้เนาะ โอ้ย มันยิงมิดอ่ะ เอ้าไม่เสถียรอีก เอ้างงอะไรอ่ะ ไอ้ผมผ่านแล้วนะ ไม่ได้นะทามินี่ไงชาเลนผ่านแล้ว เสียข้าวเสียข้าวฟรีไปเท่าไหร่ สองครั้งนะ สาม โอ้โหเพื่อเพชรอ่ะ คิดดูดิ เนี่ยได้แล้ว
爽やかな海の
เกือบไม่ได้ด้วยโอ้โห สี่สิบ อ่าสดชื่น โอ้ยขอบคุณที่รับชมครับ สรุปคือ สรุปคือต้องต้องอาศัยน้องโดโดกะนะ
センシルは
<laughs> ต้องใช้นะ อุ้ย เนี่ย จากแบบมองแบบ อุ้ยไม่จำเป็นเท่าไหร่ โอ้ยงั้นงั้นเนี่ย โอ้ยไม่จำเป็น เนี่ยจำเป็นนะเนี่ย เนี่ย จำเป็นมากเลยเนี่ย โอ้โห ไม่มีไม่พอไม่งั้นผมอัพ ตัวละครหมีตอนนี้ก็น้อยนะ โรงเรียนหมีอ่ะ ผมทรัพยากรไม่พออัพไง ถ้าถ้าพอนี่ผมอัพนะเนี่ย จริงๆอันนี้ก็น่าอัพไว้ ก็น่าอัพไว้จริงๆอะแหละ แต่อันนี้ควรอัพมากกว่าไง อันนี้ อันนี้คือ skill หลักไง แต่ของผมมันไม่พอ ก็เลยไม่ได้อัพ สรุปคือก็จัดทีมเออต้องมีน้อง โนโดกะนะ น้องทำมองอ่ะ เฮ้ย สตอกเกอร์ น้องน่ารัก เอ้าถ้าแล้ว แล้วถ้าเกิดสำหรับใครที่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่มี skill buff buff ความแม่นยำอ่ะ ก็ก็ลำบากหน่อย ต้องเอา skill รองเนี่ย เนี่ย skill รองเออ skill รองเพิ่มความแม่นยำ ก็ต้องดูว่าน้องคนไหนเขามี เนี่ย มาชิโร่มีนะ นี่ความเสียหายคิ คิ คิ ค่าโจมตี นี่ค่าโจมตี ต้านทานกดขี่ ค่าโจมตี เนี่ย ความแม่นยำ เนี่ย อ้าว อะไรความเร็วโจมตีเหรอ อ๋อ ความเร็วโจมตี เพิ่งรู้ว่ามีความเร็วโจมตีด้วย ป้องกัน เอช พี หลบหลีก อ้าว คี อ้าว ซวยเลยนี่เห็นไหม เนี่ย ต้องมีน้องคนนี้นะเนี่ย เนี่ย ใครที่ ใครที่ไม่ได้เล่นกิจกรรมแบบพี่หมีโซเวียตนี่ลำบากอยู่นะ แต่ก็ไม่แน่หรอก บางคนเขาแบบ ยังไงอ่ะ พอให้ผมพูดยังไงดีนะ บางคนเขาแบบของครบแล้วอะไรครบแล้วก็อาจ อาจจะชนะได้ก็ได้ ส่วนมากตัวละครในด่วน ที่เขาเพิ่มอะไร เพิ่มค่าโจมตีคนนี้ ค่าโจมตี น้องคนไหนนะที่เราใช้เมื่อกี้ เพิ่มค่าโจมตี เป็นเรื่องนะเนี่ย น้องคนไหนอีกนะ เพิ่มค่าโจมตีสองคนแล้วนะ ตัวละครฟ้า อันนี้ก็ฟ้าเนี่ย เพิ่มเพิ่มความเร็วโจมตี ส่วน skill รองอะไร เพิ่มความเร็วโจมตีพื้นฐาน แล้วเนี่ย ลดค่าป้องกันนะ โอ้ลำบากนะเนี่ย เพราะ นี่อะไรเผาไหม้ เพราะน้องแต่ละคนไม่มีไม่มีเพิ่มค่าความแม่นยำเลยนะ แล้วเนี่ยน้องคนเนี้ยอิซุนะมีไหม ความเสียหายขี้ความเร็วโจมตีนี่โอ้โห ตาย ตายลูกเดียวใครไม่มี ใครไม่มีน้องเอออะไรนะ โดโนกะเนี่ย เนี่ยใครไม่มีน้องคนนี้ลำบากแน่บอกเลย จริงๆผมก็น่าแลกเศษไปนะ แต่แต่เศษแลกแลกไปเยอะแล้วไง เนี่ยเหลือสามสิบหกเองอะ
いらっしゃいませ。
สรุปใครไม่ใครไม่มีน้องโดโนโดกะก็ เละ เดี๋ยวผมถ่าย ถ่ายรูปไว้ด้วย เอาไว้ไปตัดแปะ ลง ค่อยตัดคลิปตัดแปะลงเนาะ เอ้า จบแค่นี้เนาะคลิปขอบคุณครับ